หลังจากที่เราทานตัวดีท็อกนี้แล้วเนาะ2กล่องใช่ไหม1เดือน เราก็จะสามารถที่แบบทานควบคู่กันไปได้นะก็คือทานคอลลาเจนวิตามินซีนะคะและกลูต้าถ้าเราต้องการดูแลด้านนั้นนะเพราะว่าตัวคอลลาเจนเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องเนาะ ผมใช่ไหมคะผมผิวเล็บแล้วก็ข้อเข่านะคะช่วย4ด้านเลยนะและที่สำคัญของเราอ่ะตัวคอลลาเจนของมีนะคะของ The Icon นะคะเดี๋ยวนะมีไม่แน่ใจว่ามีหยิบมาปะ <laughs> น่าจะลืมหยิบกล่องคอลลาเจนมาด้วยโอ้ ลืมหยิบกล่องคอลลาเจนมาทุกคนค่ะโอ้ขออภัยด้วย มีลืม โอ้ แล้วเราไม่ได้เอาซองมาด้วยโอ้ my god <laughs> ไม่ได้เอาซองมาด้วยนะคะตัวนี้ก็จะเป็นกลูต้านะคะกลูต้าก็จะดูแลเรื่องล้างสารพิษด้วยเช่นกันแต่เน้นในเรื่องผิวขาวและที่สำคัญนะตัวนี้ทุกคนค่ะ อันนี้แอบมาพูดถึงในเรื่องที่แบบจัดเซตเนาะจัดเซตเมื่อกี้ตัวไฟเบอร์เราจบแล้วนะอ่ะเดี๋ยวลืมเดี๋ยวมัน <laughs> จะเป็นวุ้น <laughs> เดี๋ยวมีทานก่อนนะสวัสดีค่ะเนาะสวัสดีค่ะ อร่อยมากทุกคนค่ะเป็นรสของผลไม้ค่ะ ทานทุกวันก่อนนอน รับรองนะคะ1เดือนเลยคุณจะรู้สึกได้เลยนะคะแล้วก็เสริมไปด้วยเนาะตัวที่เราอยากทานนะก็เป็นบูมกูต้าบูมกูต้าของเรานี้ต้องแอบบอกจริงๆนะ จริงๆครั้งนี้ <laughs> จะพูดเรื่องไฟเบอรี่อย่างเดียวนะคะแต่ตอนนี้คือหมายถึงว่าเราจะจัดเซตให้ใช่ไหมคะเราก็จะต้องพูดถึงเรื่องอื่นด้วยใช่ไหมคะบูมกูต้าเนี่ยเป็นตัวที่ได้รับรางวัลจากเกาหลีเลยนะคะได้รับรางวัลที่ไปประกวดกันที่ประเทศเกาหลีของเราอ่ะ <laughs> 15 ซองในนี้นะคะเป็นซองนะคะเดี๋ยวนะนี่เอาแอบเอามาหรือเปล่า เป็นซองอย่างนี้เลยนะคะสามารถเทใส่ปากได้เลยนะคะเป็นลักษณะเหมือนสเต็มเซลล์เลยนะคะเทใส่ปากใต้ลิ้นนะคะแล้วก็อมละลายไปเลยนะคะสามารถดูดซึมไปใช้ได้ทันทีตัวนี้ได้รับรางวัลจากเกาหลีในราคาแค่590ในขณะที่สินค้าตัวอื่นที่เขาไปประกวดด้วยกันน่ะราคาหลักแสนหลักหมื่นหลักเป็ดพันเลยนะแต่ของเราแค่หลักร้อยแต่เราได้รางวัลที่1อ่ะจากเกาหลีอ่ะสุดยอดไหมคะสุดยอดไหมเนาะเพราะว่าเขาไม่ได้ดูที่ราคาเขาดูที่คุณภาพนะคะเขาดูที่อินกรีเดียนที่อยู่ในนี้นะคะดังนั้นเนาะนี่คือความเขาเรียกว่าความสุดยอดของผลิตภัณฑ์ที่เราผลิตออกมานะคะตั้งใจส่งมอบผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพในราคาที่ไม่แพงให้ทุกคนนะคะนี่ก็15ซองนะคะในราคาแค่นะคะ 590 และที่สำคัญนะตัวนี้ช่วยเรื่อง สิวอักเสบด้วยนะคะทุกคนนอกจากจะทำให้ผิวขาวขึ้นแล้วยังช่วยเรื่องสิวอักเสบหลายคนเห็นผลลัพธ์ทุกคนเลยนะคะ ทาน พร้อมกับคอลลาเจนด้วยนะคะแล้ววิตามินซีจะช่วยทำให้สิวอะไรต่างๆนะผิวหน้าฝ้าอะไรต่างๆดีขึ้นนะคะกลับมาเป็นปกติอันนี้มีผลลัพธ์ให้เห็นเลยนะคะในเขาเรียกว่ามีคนมาออกมารีวิวเยอะแยะเลยนะคะและที่สำคัญเนาะมันก็จะมีตัวที่นะที่เราทานอยู่แล้วนะคะทุกคนค่ะถ้าใครอยากได้เป็นเซตเนาะเป็นเซตที่แบบจะช่วยดูแลสุขภาพของเราเนาะก็จะมีตัวกาแฟที่เราทานกันอยู่แล้วใช่ไหมคะกาแฟก็ขอบอกเลยนะคะว่าอย่างนี้เลยนะคะหอมมากนะคะมีสารสกัดถึง36ชนิดเดี๋ยวไว้เราจะมาคุยเรื่องกาแฟกันแบบเป็นทีละอันทีละอันไปดีไหมแต่ตอนนี้เนาะจริงๆอยากจะแนะนำให้เป็นเซตเนาะถ้าเพื่อนๆแบบสั่งเป็นเซตอย่างเงี้ยอย่างอาจจะเป็นเซตตัว ไฟเบอรี่2ใช่ไหมคะไฟเบอรี่2นะเพราะเวลาทานอ่ะไม่อยากให้ทานแบบแค่ลองนะคะจะไม่ได้ผลนะคะเพราะว่าเรายังกินไม่ถึงโดสนะคะและที่สำคัญตัวพอตรงนี้นะก็อยากจะแนะนำ2กล่องไปเลยนะคะแล้วก็คอลลาเจน2กล่องนะคะให้เป็นเซตไปเลยนะคะแล้วก็ตัวกาแฟอาจจะเอา2หรือ1ก็ได้นะคะซึ่งสามารถสั่งเพิ่มได้อีกใช่ไหมคะกาแฟเราทานอยู่แล้วทุกวันนะมีก็ทานทุกวันอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่เป็นกาแฟที่เป็นกาแฟสุขภาพค่ะสามารถและยังแถมช่วยลดน้ำหนักเขามีส่วนผสมเขาเรียกว่าสารสกัดถึง36ชนิดเดี๋ยวไว้ค่อยมาคุยรายละเอียดอันนั้นกันเนาะและตอนนี้เดี๋ยวมีทานอันนี้ก่อน <laughs> เดี๋ยวมันจะเป็นวุ้นแล้วนะคะตัวนี้คือไฟเบอรี่นะคะ สุดยอดนะคะท่านใดเข้ามาแล้วทักทายกันนะคะมีแนนซี่ AEC ค่ะวันนี้เรามาคุยกันเรื่อง ลำไส้นั้นสำคัญไฉนเพราะว่าเนาะลำไส้เป็นสิ่งที่จะ เขาเรียกว่านอกจากเราย่อยที่กระเพาะอาหารแล้วใช่ไหมคะพอไปถึงลำไส้อ่ะเขาก็จะมีการที่จะส่งอาหารไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายนะคะถ้าลำไส้เราทำงานผิดปกติถ้าลำไส้เรามีสิ่งอะไรอุดตันมีสารพิษตกค้างอยู่เยอะๆอาจจะกลายเป็นสาเหตุของมะเร็งได้นะคะมะเร็งลำไส้น่ากลัวนะคะเพราะว่าเวลาถ้าเราเป็นขึ้นมาเราจะต้องยังไงตัดลำไส้เลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นเนาะรักษาดูแลสุขภาพของเราให้ดีนะเริ่มต้นตรงนี้เลยนะคะที่ไฟเบอรี่เลยค่ะเริ่มต้นที่ไฟเบอรี่เพราะว่าลำไส้สำคัญที่สุดนะคะเป็นส่วนที่ บางทีเราละเลยนะเราละเลยจริงๆจริงๆบ้าตามจริงแล้วนะมีก็ไม่ได้เคยให้ความสนใจเรื่องไฟเบอรี่มาก่อนเลยนะเพราะว่าตัวเองเนี่ยโชคดีที่ว่าเป็นคนที่ไม่มีปัญหาเรื่องท้องผูกนะคะไม่มีปัญหาเรื่องท้องผูกก็เลยไม่ได้สนใจตรงนี้แต่เราไม่สามารถมองเห็นข้างในลำไส้ของเราได้เลยใช่ไหมคะในลำไส้ของเราไม่มีใครสามารถไปมองเห็นได้เนาะว่ามันจะมีสารพิษอะไรตกค้างมาอยู่หรือเปล่าเพราะว่าเรา อยู่มากี่ปีแล้วเราทานอะไรเข้าไปบ้างใช่ไหมคะทานอะไรสารพัดเลยเนาะที่เราทานเข้าไปในร่างกายและเวลาที่เขาขับถ่ายออกมาไม่ใช่ว่าเขาจะขับถ่ายทั้งหมดใช่ไหมคะมันมีส่วนที่มันจะต้องตกค้างอยู่แล้วนะ เคยมีช่วงที่แบบตอนที่มี ท้องลูกชายนะมันจะมีช่วงนั้นนะที่มีเคยแบบเป็นลักษณะที่แบบว่ากลายเป็นว่าเป็นคนท้องผูกเฉยเลยนะตอนนั้นนะก็จะรู้เลยว่าเฮ้ยเวลาที่เราถ่ายเวลาที่เราท้องผูกเนาะมันเขาเรียกว่าเหมือนกับถ่ายไม่สุดใช่ไหมคะมันเหมือนกับว่ามันออกไม่หมดอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบเฮ้ยมันก็ต้องมีสารตกค้างอยู่ตรงนั้นใช่ไหมคะตัวที่มันถ่ายไม่หมดเนาะดังนั้นเนี่ยสิ่งเนี้ยถ้ามันเกิดซ้ำๆซ้ำๆใช่ไหมคะมันเกิดซ้ำๆซ้ำๆแน่นอนที่สุด มันก็จะตกค้างอยู่ในลำไส้ของเราซึ่งเราก็มองไม่เห็นเนาะเรามองไม่เห็นแน่นอนนะคะสวัสดีค่ะนะคะท่านใดเข้ามาแล้วทักทายกันนะคะสำหรับวันนี้เนาะใครที่สนใจนะเดี๋ยวมีจะบันทึกคลิปนี้ไว้อีกทีนะคะใครที่สนใจอยากจะสั่งไฟเบอรี่เนาะแล้วก็มีสินค้าตัวอื่นด้วยนะคะแล้วตัวนั้นนะถ้าเพื่อนๆซื้อรวมกันแล้วนะ 2,500 ขึ้นไปนะมีก็จะมีนะคะจะมีทำให้ เพื่อนๆได้เว็บไซต์ไปศึกษานะคะเพราะเว็บไซต์ตัวนี้มูลค่า10 ล้านเลยนะคะทุกคนค่ะเป็นเว็บไซต์ที่มี เรียกว่าจะมีสินค้าทุกตัวอยู่ในนั้นนะทำให้เราสามารถที่จะนำไป เขาเรียกว่านำไปหารายได้ได้เลยนะคะหลังจากที่เราได้ทานแล้วเราเห็นว่าสินค้าดีจริงนะเราอยากแนะนำเพื่อนเราก็จะสามารถมีรายได้ได้นะคะและที่สำคัญเนาะในนั้นมีความรู้เยอะมากนะทั้งเรื่องการยิงแอดทั้งเรื่องการขายโอ้โหเป็นอะไรที่บรรจุความรู้ไว้ในนั้นเยอะมากนะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง SoundCloud ของ Big Boss พรนะอยู่ในนั้นนะซึ่งจะเป็นเขาเรียก mindset อะไรต่างๆเนาะอย่าลืมนะว่าสิ่งเหล่านี้นะ mindset อะสำคัญใช่ไหมคะ mindset สำคัญมากเวลาที่เราจะใครที่จะสามารถประสบความสำเร็จได้ mindset ต้องดีใช่ไหมคะต้องมี mindset ที่ดีถึงสามารถประสบความสำเร็จได้นะถ้า mindset ไม่ดีแน่นอนที่สุดก็ไปไม่ถึงไหนนะคะ สำหรับวันนี้เนาะใครสนใจที่จะสั่ง ก็ทักมีมาในทางกล่องข้อความได้นะหรือจะในนะคะตัว 0837066862 นะคะตัวนั้นก็จะเป็นไลน์ด้วยนะคะเป็นเบอร์ด้วยและเป็นไลน์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะมีแนนซี่ AEC นะคะต้องลาไปก่อนแล้วเนาะดึกมากแล้ว <laughs> ตัวนี้ก็ไม่ได้ตั้งใจมาล่วงหน้าเลยนะคะเนี่ยเนาะโห ตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้ว <laughs> เวลาเท่าไหร่เลยแอบดูก่อน แอบดูก่อน โอ้โห 22:14 นาที หุยสุดยอดเลยนะ 45 ใช่ไหมมีอยู่ในช่วงเวลา 30 นาที โอ้โห เยี่ยมเลยนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวพบกันในโอกาสต่อไปนะ เพราะว่าเดี๋ยวครั้งต่อไปมีจะทยอยมาทีละตัวเนาะ เพราะเราจะได้รู้ว่าสินค้าผลิตภัณฑ์แต่ละตัวนะ มีคุณสมบัติอย่างไรช่วยเราได้อย่างไรนะคะ เห็นคุณประโยชน์ตรงนั้นแล้วเราจะรู้ว่าเฮ้ยถ้ามันคุ้มค่ากับสิ่งที่เราจ่ายไปนะคะ ไปแล้วนะคะ ใครสนใจทักมาด่วนนะคะ ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวมีบันทึกคลิปนี้ไว้นะคะ เขาไม่ให้ปิดอะปิดยังไง <laughs>